วันนี้ ผมจะมาให้ดูนะฮะ เซิร์ฟฮาโลวีนนะ HALLOWEENZ ลงทุนเติมแม็กในเซิร์ฟเปิด เล่นในเซิร์ฟเปิด อัพคลิปลงให้ เพื่ออยากให้คนยังมาเล่นกันเยอะๆนะครับ และดูสิ่งที่กูได้นะครับ นี่คือสิ่งที่กูได้ครับ นะครับ ถามแอดไปหลักฐาน if หญิงไม่ตอบ ระบบเน่ามาก ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ แบนกูออกกลุ่มด้วย นี่คือการแก้ปัญหาของเรานะครับ แก้ปัญหาได้ดีมากครับ เยี่ยมเลยครับ นี่ฮะ ดูหน้ามันไว้นะครับ แอดเซิร์ฟนี้นะครับ แก้ปัญหาได้ถูกจุดมากครับ เตะกูออกกลุ่มทั้งที่กูโดนแบนโดยไม่รู้สาเหตุ กูเพิ่งอัพคลิปลงไปเมื่อวานก่อนนี้ กูโดนแบน นี่นะครับ เป็นไม่ได้ก็อย่าเล่นเลยครับ เดี๋ยวโดนแบนไปผมอีก เติมไปไม่คุ้มหรอกครับ ก็สวัสดีครับ